Hola amigo.
Namaste
เฮียมาอะไรเนี่ยไปเช่าสูทจากไหนมาเนี่ย
ท่านผู้ชมครับ วันนี้ที่เห็นผมนะฮะ มาในชุดนี้จริงๆไม่ใช่อะไร เคซังวันนี้
ครับผมวันนี้มีอะไรเฮีย
เรามาเปลี่ยนสไตล์กันบ้างอ่าวันนี้เราจะมาลองทานอาหารสไตล์อินเดียดูนะครับ
อ่า Indian เหรอเฮีย
ซึ่งร้านที่เราจะไปเนี่ยบอกเลยว่าเป็นร้านที่เด็ดมากๆอ่า
ได้ข่าวว่ามีตำนานมายาวนานร้านนี้
ใช่ก็เลยนัดเคซังมา
ครับผม
นี่แล้วดูชุดเห็นไหมเป็นไงหล่อไหม
เช่ามาแพงไหมเนี่ยเฮีย
เอ้ยอันนี้ไม่ได้เช่ามาท่านผู้ชมพอดีมีเพื่อนเป็นชาวอินเดียท่านผู้ชมผมอยู่ที่
พาหุรัตครับผม
อยู่ที่พาหุรัตครับถนนจักรเพชรเดี๋ยวเราจะไปตามหาของอร่อยกันถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วก็เชิญท่านผู้ชมตามกันมาเลย
ไปครับผม
เอาละจันนายจ้าตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหารอินเดียวันนี้
ผมว่าพอเหอะ
ฮะ
เฮียเดี๋ยวเจ้าของร้านจะมาตบเราเอา
โอเคเดี๋ยวเขาหาว่าล้อเลียนนะท่านผู้ชม่
ครับผมใช
นะครับและตอนนี้ผมก็มาถึงร้านอาหารอินเดียที่วันนี้เราบอกเลยว่าเด็ดมากๆนะครับร้านนี้บอกเลยนะฮะประสบการณ์สามช่วงคนแล้วอ่ะสามสามสามชั่วอายุคน
ครับผม จริง ใช่ สามมันรุ่นที่รุ่นที่สามเหรอฮะรุ่นที่สามครับผม
รุ่นที่สามครับตอนนี้นะฮะตั้งแต่คุณปู่คุณพ่อนะฮะจนมาถึงวันนี้เป็นลูกชาย
ใช่ครับ
ซึ่งวันนี้เจ้าของร้าน
ครับผม
ก็ได้ให้เกียรติกับเรา
ใช่
นะจะมานั่งสัมภาษณ์
อ่ามันนั่งโต๊ะเราเลยล่ะครับผม
อ่า ซึ่งซึ่งบอกได้เลยว่า อี พี ตัวนี้เนี่ย
ครับ
หาโอกาสยากนะครับที่จะได้ตัว
ครับ
owner จริงๆเข้ามานั่งคุยกับเรานะเคซังกับสไตล์อาหาร
ใช่ครับ ใช่ครับผม
North Indian ประสบการณ์
จริงครับผม
หกสิบสามปีในเมืองไทยและที่สำคัญรู้ไหมทำไม
สามปี ทำไมฮะ
เขาการันตีเลยว่าเขาเนี่ยเป็นร้านแรก
ร้านแรกในประเทศไทย
ครับผมอ่าเคซัง
เลยนะครับผม ได้ครับ
งั้นเดี๋ยวเฮียต้องขอเชิญคุณจิมเจ้าของร้านในวันนี้มาก่อนนะครับ
อ่า อ่าครับผม
นามาสเต
นามาสเตครับ
Namaste ครับ
อ่านามาสเตนี่คือเป็นการทักทายแบบ
ผม
ใช่ครับผมจริงๆต้อง Namaste Ji
อินเดียเลย นามาสเต
Ji ก็
นามาสเต
จี
คือครับหรือค่ะในภาษาอินเดีย
อ๋อ
อืม
นามาสเตจี
นามาสเตจี
ครับผม
อืมครับ
ครับผม
นี่คุณจิม
ครับผม
เล่าถึงที่มาที่ไปครับร้าน Royal India Restaurant นะ เป็นยังไงมายังไง
ก็จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อก่อนที่จะมาเป็นร้านที่นี่นะครับคือตั้งแต่สมัยคุณปู่
อืมครับ
เอ่ อเป็นช่วงสงครามระหว่างปากีสถานกับอินเดียจะแบ่งแยกกันนะครับก็เลยอพยพจากนั่นมานะครับแล้วก็มาขึ้นที่ปีนังนะครับแล้วก็สุดท้ายก็มาหยุดอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็อยู่สักระยะหนึ่งอะนะครับก็เลยได้รับคำแนะนำจากเพื่อนในกลุ่มที่อพยพมาด้วยกันว่าเออควรจะทำเป็นอาชีพเนี่ยก็คือด้วยความถนัดของคุณปู่อยู่แล้วนะครับ
ครับ อืม อ๋อ ครับผม
ก็ลองทำอาหารขายขายเพื่อนกันก่อนในช่วงต้นน่ะนะครับ
ครับผม
แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มมีในลักษณะแบบหาบเล่
ครับ
หาบเล่ได้สักระยะหนึ่งก็จนมาเป็นร้านค้าขายเป็นที่นี่เป็นที่แรกจนถึงทุกวันนี้แหละครับ
อืม เดี๋ยวเริ่มจากจาน appetizer ก่อนเคซังคุณจิมเตรียมเมนูพิเศษไว้
ครับผม ได้
ครับ
นะฮะเดี๋ยวเราต้องขอลองชิมแล้วครับ
ได้ครับลองดูครับ
อ่าเห็นหน้าเห็นตาไหมครับ
อืม
นี่เดี๋ยวเราจะต้องถามคุณจิมแล้วแหละว่าในจานเนี้ยคุณจิมเสิร์ฟอะไรให้กับพวกเราบ้าง
ครับผมได้ครับผม
นะครับ อ่าคุณจิมอันนี้เห็นมีมาหลายอย่างเลยสีสันหน้าตาสวยงามมาก
ใช่สีสัน
ครับ
ไม่ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรบ้างครับเนี่ย
ดี
เอ่อจริงๆก็อย่างแรกเนี่ยครับผมขออธิบายอย่างนี้ก่อนว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับกรรมวิธีเนี่ยเราย่างอันนี้เป็นย่างทั้งหมดนะครับ
ครับ
ครับผม
แล้วย่างในเตาทันดู
ทันดู
อ๋อเตาทันดู
นะครับเตาทันดูลักษณะก็จะคือคล้ายโอ่งเหมือนบ้านเรา
อืมคล้ายๆ
อืม
แล้ว
โอ่งนะฮะ
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยก็คือเขาจะเรียกว่าทันดูรี่อยู่ในตระกูลของทันดูรี่ทันดูรี่ก็คือของที่เป็นของย่างในเตาทันดู
ทันดูรี ครับผม
อืม
ลองชิมดูครับ
เอาละครับท่านผู้ชมต้องถึงเวลานะฮะเดี๋ยวจริงๆแล้วนี่ผมเจอนี่ฮะมะนาวนะ
แค่จานแรก อ่า อ่า
ครับ
เนี่ยแกะสลักมาสวยมากเลย
ครับผม
นี่ถูกไหมคุณทิมผมต้องเอาวนลาดไปก่อนนะเนี่ย
ถูกต้องครับ ใช่ครับผม
เดี๋ยวเราสั่งนานเบรดกันไว้วันนี้
ได้
อ่านี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวก่อนอันเนี้ยสีเขียวๆเนี้ยอันนี้คือน้ำซอส
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมครับถ้าให้ทายนะอันเนี้ยตัวมิ้นท์ซอส
เป็นมิ้นท์ซอสอะฮะ
ถูกต้องครับ
อืมท่านผู้ชมนี่เราต้องลองทานเคซัง
อ่าไม่รอแล้วนะ
เดี๋ยวเฮียขอเริ่มจากตัวติก้านี่ก่อนนี่เอาเอาอันนี้ให้เคซังก่อนอ่า
คนละครึ่งไหม
เฮียขอเริ่มจากน่องนะ
จานจานเดียวก็อิ่มแล้วเนี่ย
นี่ท่านผู้ชมผมจะใส่ซอสตัวนี้ไปด้วย
ขอกินแบบไม่ใส่ซอสดูก่อนแล้วกัน
นะท่านผู้ชมอืมหืมท่านผู้ชม
หอม อืม
ปกติถ้าเราทานอะไรแบบเนี้ย
อืม
เราคิดว่าที่แรกมันจะแห้งๆนะ
ครับไม่แห้ง
อันนี้
นุ่มด้วย
นุ่มชุ่มชื้น
ฉ่ำๆอยู่เลย
เพราะว่าตัวไก่ทันดูริเนี่ย
นะฮะ
มันเป็นส่วนประกอบของโยเกิร์ตเข้าไปหมัก
ถูกต้องครับ
ใช่
ด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยครับ
ทำไมนุ่มเนาะฮะ
มีกลิ่นของเครื่องเทศตัวกะรามาซาล่า
ใช่
อ่าคือทานง่ายอ่ะอร่อยแล้วก็นี่เดี๋ยวก่อนลองตัวทันดูริละ
จริงอืม อืม
มุกมาอะไร
อร่อย ผมอะไรอร่อยอร่อย
แต่ต้องเปิดใจนิดหนึ่งในอาหารอินเดียนะครับ
ครบเครื่อง ใช่ฮะ
อืม
จะตามด้วยเครื่องเทศคือเครื่องเทศบางทีในอินเดียเนี่ยจะมีในเผ็ดหน่อยๆอยู่ในตัวอยู่แล้ว
ใช่ครับ ครับผม
นี่เคซัง
บางคนอาจจะกลัวกลิ่นของมันด้วย
คือ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
ไก่สามอย่างเนี่ยเรามีความรู้สึกเลยว่า เขาแตกต่างนะ
ใช่ อร่อย
ไม่ใช่ว่าทำสีให้แตกต่างนะคุณผู้ชมคือ taste เนี่ยแตกต่าง
ใช่
ครับ
ยิ่งตัว อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะฮะอาอาอาจา
อาจารีเหรอฮะ
อาจารี
ใช่ครับผม
อืม อาจารีเนี่ยก็อย่างที่คุณจิมได้บอก มันเป็นการที่ว่า double double เครื่องเทศขึ้นเข้าไป
ถูกต้องครับ
ยิ่งหอมท่านผู้ชม ยิ่งแน่นเข้าไปใหญ่เลย นะอร่อยมาก และตัวนี้เห็นว่าเป็น vegetarian นะฮะเป็นตัวมังสวิรัตินี่เชซัง
อา อืม
ตัวนี้เป็นตัวปานีติก้านะครับ
อะฮะ
อันนี้จริงๆแล้วคนอินเดียจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นคนฮินดีนี่เท่าที่ผมทราบมาก็คือว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็จะเป็นคนที่ทาน
Vegetarian
อื
vegetarian
ถูกต้องครับ
ตัวนี้ก็คือเหมือนกับเป็นแหล่งโปรตีนที่เราทำให้เขา
ม
ใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะนี่เราต้องชิม
ยอด
เราต้องชิม
จิ้ม
อืม ท่านผู้ชม แตกต่างที่เคยทาน เพราะอะไร ไม่แตกไม่หักอ่ะมันไม่ใช่เต้าหู้นะเชซังนึกว่าเต้าหู้ใช่ไหม
เนื้อเขาแน่นอะ ใช่ ผมนึกว่าเต้าหู้
ไม่ใช่
เนื้อแน่นมาก
ท่านผู้ชมมันเป็นชีส
อือฮึ
นะ ที่ถูกสร้างมาว่าเพื่อให้ทดแทนตัวโปรตีนที่หายไปก็ในเรื่องของ
ใช่ครับ
appetizer ก็โอเคแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเราคงจะต้องต่อไปที่ตัว main course ของเราในวันนี้
ด้วยความยินดีเลยครับ
ครับผม
นะแล้วก็
เดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยวจะมีตัว drink ที่วันนี้อ่าคุณจิม เตรียมไว้ให้กับเราพิเศษ
ครับผม
โอเคครับผมอ่าท่านผู้ชมครับแล้วตอนนี้ก็มาถึงในช่วงเวลาของ main course แล้ว
ครับผม
นะฮะก็วันนี้คุณจิม
ครับ
ได้จัดมาเป็นตัวเซตแบบ Indian style เลยใช่ไหมเอ๋
ใช่ครับผม
เต็มโต๊ะเลย
ครับผมเพราะผมเคยดูในโทรทัศน์ก็เหมือนกับแบบว่าจะต้องแบบว่าเป็นถ้วยเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้
อือฮึๆ
มาเป็นเป็นเซต
เอ่อจริงๆเซตทาลี่นี่คือไว้สำหรับเอ่อผู้ฝึกลองหัดใหม่
อ
อ๋อครับ
นะครับเนื่อง
ื
ผม
จากว่าจะได้อาหารทุกๆกลุ่ม
ม อ๋
อื
ของ
ม
อ
อาหาร
ครับ
หรือว่าหลังจากนั้นที่แบบคือชอบแล้วหรือว่าในใจมีแล้วว่าอะไรบ้างเนี่ยเราก็เลือก
อือฮึ
อ๋อ
ทานเป็นอย่างๆเป็นเซตอย่างนี้ใหญ่
อ๋อ อ๋อเราจะได้สั่ง สั่งแบบจานใหญ่ของตัว
อ๋อ
ๆใช่ถูกต้องครับผม
นี้มาเลยใช่ไหมครับ
อ๋อท่านผู้ชมเซตทาลี่
อืม
ถูกต้อง
นะ
ทาลี
ครับ
ครับโอเค เรามาดูกันนี่อันอันอันนี้อะไรครับเนี่ย
ครับผม
เอ่ออันนี้ในภาษาอินเดียเขาเรียกปาปาดัม
ปะปาดำนะครับ
พาปาดำ
ไม่ใช่ข้าวเกรียบว่าวนะครับ
นะครับ
ปะ
ไม่ใช่
ครับผม
ปาดำนะ
เขาเก็บเขาเก็บว่าว <laughs> ไม่เป็นพาปาดำนะครับ
ปะปาดำนะครับ
ครับผม
ไม่ทราบว่าตัวพาปาดำตัวนี้นี่เวลาทานพวกนี้ต้องทานคู่กับอะไรบ้างครับเนี่ย่
เอ อจะมีจะทานได้อยู่สองอย่างอะนะครับคือจะ
ในเซตทาลี่
อืม
จิ้มกับแกงก็ได้หรือจะทานเปล่าๆ
อืม ครับ
หรือว่า
อืม
ผม
จะกับมิ้นท์ซอสก็ได้
อ
อ
อันนี้แล้วแต่
า
ืมอ๋อแล้วแต่ชอบ
ชอบของบุคคล
ครับ
เนาะงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเอาวางไปข้างจาน
ครับ
ได
เฮียก่อนละกันอ่ะ
้
นะครับในเซตทาลี่อันแรกอันนี้ที่นำมาวันนี้อันนี้คืออะไรเอ่ย
ครับ อันนี้ก็คือ mutton curry นะครับ
นะครับอันแรกนี้ mutton curry เนาะ
ใช่ครับผม
Mutton Curry
อันนี้ mint sauce แล้วเราทราบกันแล้ว
แล้วก็อันนั้นมินซอสแล้วครับอันนั้นคือพลาวก็คือข้าวนะครับใช้ข้าวบาสมาติ
ออกเสียงให้ถูกคือ brown
พลาวฮะ
Proud
แล้วตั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 วที่ตัวตัวนี้ล่ะครับ
ตอนนั้นคือดาวเหรอนะครับดาวจะเป็นสีเหลืองซึ่งจริงๆในดาวก็มีหลากหลายเช่นเดียวกัน
ได้ ครับ
อ๋อจริงๆคือจานนี้มีหลากหลายนะฮะ
อืม
ครับผม
อ๋อนี่ท่านผู้ชมคือคือคือแกงถั่วนั่นเอง
อืม
ครับผม
อืม
ครับ
หรือไม่ถ้าเป็นภาษาไทยเขาก็เรียกว่าถั่วเหลือง
ถั่วเหลือง
อ๋อถั่ว
แกงถั่วเหลือง
อืมครับ
เหลือง
อะนะครับ
ผม
ครับผมและอันสุดท้ายนี่นะครับ
ส่วนอันนี้จะเป็นมัทพนีมัทพนีก็คือถั่วลันเตากับชีส
ถั่วเตาชีสอืม
เป็นถั่วลันเตากับตัวชีสปานีเรานั่นเอง
ครับผม
ครับ
คืออย่างสองอย่างนี้นะครับก็จะได้ในส่วนของมังสวิรัติ
ครับ
นะครับอย่างคนที่ทานทาลี่ก็จะได้
อืม
non-veg แล้วก็ทั้ง veg ด้วย
ครับ
พร้อมกับ appetizer ทั้งไก่ย่างและปลาผาดำ
อืม อืมนี่นะฮะท่านผู้ชมก็จะมีตัวไก่ย่างเทนโดรีนะฮะเสิ้ร์ฟเข้ามาในจานพร้อมกับตัวแป้ง
โอ
naan bread ใช่ไหมฮะตัวนี้
ครับผมถูกต้องครับ
อ่าอันนี้เราก็
อันนี้เป็น plain naan
เป็น plain naan
อืม
นะครับนานจริงๆก็จะมีหลากหลายอย่างเช่นอันนี้นะครับ
ครับ
garlic naan
กาลิกนะ
อืมครับผม
แล้วก็อีกชนิดหนึ่งก็จะเป็นชีสนานหรือพานีนาน
ปานินา
อ๋อ ก็คือท่านผู้ชม อย่างที่คุณจิมได้บอกจะมีตัวชีสอยู่ข้างในแป้งนานของเราด้วย
ครับ
ครับ
นะฮะส่วนส่วนตัว garlic naan นี่ก็
เป็นกระเทียม
เป็น plain naan แล้วก็มีการแบบว่า
อืม
โรยหน้า
ทา เนยกระเทียมผักชีประมาณแบบนี้
ถูกต้องครับ
อืม
นะฮะและอันนี้ล่ะ
อืมครับผม
อันนี้คือปราท่าครับ
อ่านออกเสียงว่าพาราธาพารา
ปราท่า ใช่
พารา
ธา
ครับผม
ธาครับผม
ถ้วยสุดท้ายนี่อันเนี้ย
อา
ตัวนี้คือมัคคานีดาวนะครับหรือว่า
อ๋อเป็นดาว
ดาว
ถั่วดำ
ดาวมัคคานี่อ๋อแต่กี้ถ้าเกิดว่าเป็นดาวเฉยๆตัวนี้ก็คือจะเป็นถั่วเหลือง
ครับผม
ถูกต้องครับ
แต่เวลาพอมีคำว่ามัคคานี่ขึ้นมาก็คือจะเป็นถั่วดำ
อ
ถูกต้องครับ
ืม
อืมนะครับไม่ทราบว่าอันนี้ของเคซังนี่คืออะไรเนี่ย
อา
อันนี้คือลัสซี่นะครับ
ลัสซี่
ลาซี่
mango lassi ก็คือโยเกิร์ตมาปั่น
ครับผม
พร้อมกับผลไม้วันนี้ได้มีเป็นมะม่วง
อืม อืมครับ
นะครับ
ก็คือเป็น
สดชื่น
mango lassi โยเกิร์ตปั่นนะฮะ
ใช่
ครับ
กลิ่นเป็นยังไงบ้างเคซังบอกท่านผู้ชม
หอมมะม่วงแล้วจะมีความสดชื่นมากหลังจากกินครับมันจะมีความเปรี้ยวนำหวานตามอ่อนๆสดชื่นมากครับผม
เรื่องของกลิ่นเครื่องเทศเป็นยังไงบ้างมีไหมอันนี้ใส่ไหมครับเครื่องเทศ
อันนี้ไม่ได้ใส่ครับ
ท่านผู้ชม
ใช่ผมไม่รู้สึกนะ
อันนี้ confirm ว่าทานง่ายฮะเพราะว่าในเรื่องของสไตล์เรื่องของเครื่องเทศอะไรไม่มี
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
แต่ถ้าอยากจะมีต้องอันนี้ครับ
อืม
ก็เป็นมาซาล่าชัย
ใช่ครับผมมาซาลาชัย
ต้องบอกก่อนเลยอันเนี้ยผมผมชื่นชอบเป็นส่วนตัวจริงๆนะฮะไม่ทราบว่าอันเนี้ยเมื่อกี้ที่ผมลองลองลองจิบชิมดูนะฮะ
ครับ
ก็คือ เป็นชานม
ครับ
ไม่ทราบว่ามีส่วนผสมของอะไร บ้างฮะที่ที่ที่พอจะบอกได้
เสน่ห์ของใจหรือว่าชาอินเดียนะครับเขาจะเอ่อปรุงผสมกันทั้งหมดเลย
ครับผม
ในระหว่างตอนทำอะนะครับก็จะเป็นทั้งน้ำนะครับหรือบางท่านจะไม่
ครับ
ครับ
ชอบน้ำก็เป็นนมล้วนเลย
อืมครับผม
นะครับแล้วก็ใส่ใบชา
อืม อ
ครับ
ืม
นะครับแล้วก็จะมีขิง นะครับมีขิงบ้าง
ครับ
ครับผม
แล้วก็มีเครื่องเทศของมาซาล่า
อืมมีเครื่องเทศของมาซาล่าด้วยนะฮะ
นะครับแล้วก็ ด้วยตามด้วยรสของน้ำตาลแล้วแต่แต่ละท่าน
ครับ
อืม
เท่านั้นเอง
ท่านผู้ชมก็เนี่ยถึงบอกว่าจริงๆแล้วทำไมถึงเป็นเมนูที่ผมสนใจจริงๆเพราะด้วยความที่ว่าว่ามีเครื่องเทศในหลายๆอย่าง
ใช่
ใช่
ที่เอาไป
ครับผม
ครับ
ต้มลงผสมกับใบชา
ถูกต้องครับ
นะฮะและที่สำคัญคือเป็นชานมที่ทำให้เราทานได้ง่ายและ
ใช่
ความหวานเลือกได้โอเคซังงั้นก็เราแนะนำตัวอาหารเยอะแล้วล่ะเราก็คงจะต้องมาเริ่มที่จะต้องลงมือทานกันแล้วล่ะ
ครับ
ครับ
เคซังเล่นพาราท่าเลย
มีอะไร ได้
อ่านี่นะฮะท่านผู้ชมจริงๆแล้วอินเดียจริงๆเราจะใช้เป็นมือ
อ่าขอบคุณครับ
อ่าไหนเดี๋ยวให้เคซัง
อืม
มือเลยนะฮะอ่า
ลอง ลองนี่เลยครับตัวมัททันก็คือแกงแพะแล้วอยากรู้จริงๆเลยว่าว่ารสชาตินี่เป็นยังไงบ้าง
อืม
อ่านี่ให้เคซังได้ลองก่อนคุณจิมครับไม่ว่าไม่ทราบว่าเวลาทานจริงๆเนี่ยด้ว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 ยแป้งเนี่ยไม่รู้ว่าผม
อืม
ครับ
ทำถูกหรือเปล่านะเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมจะทานตัวตัวตัวแกงเคอรี่
อืม
ครับ
นะผมก็ใช้มือเนาะไม่ไม่ทราบผมทำถูกหรือเปล่านะ
ใช่ครับผม ถูกต้องครับ
ก็เนี่ยผมก็จะใส่ตัวเคอรี่ไปนะท่านผู้ชมแล้วก็อื้อหือ
อร่อยมากเป็นที่อร่อยมากคุณทิมคุณทิมอร่อยจริง
ครับผม
คุณจิม
ๆอือหือ
เคซังเป็นรสชาติที่ถึงเครื่องแต่บอกเลยว่ามันไม่ได้รุนแรงมันไม่ได้น่ากลัว
ใช่ครับผม
กับตัวปลาปลาดำนะฮะที่คุณทิมบอกว่าเป็นตัวแป้งกรอบ
ใช่ครับ
นะ
อือหือผมขอลองหน่อย
ผมสามารถทานคู่กับเนี่ยตัวมิ้นท์ซอสเนี่ยเป็นเป็นคล้ายกับข้าวเกรียบกินแก้มอ่ะท่านผู้ชม
กินเล่นเปล่าๆก็อร่อยนะฮะ
ใช่ครับผม
อืม
อร่อยอือหือ
อืมนี่เคซัง
ครับผม
เราต้องชิมกันหลายๆอย่าง
นี่ตัวนี้ผมรออยู่มีพริกผมชอบกินเผ็ดเนี่ย
อืม
ลองดูครับ
ท่านผู้ชมครับเนี่ยเป็น pocket มาเลยเหมือนกับแบบว่าเหมือนกับพิซซ่านะแต่ว่าไม่ใช่ทำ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 ได้หลายแบบนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาต dip
อืม
กับตัวดาวมัคคานี่เลย
มัคคานี่
อืม
นะฮะ
ยังไงเฮียพูดอะไรมั่งเฮียพูดอะไรมั่ง
อร่อย อร่อยอยากให้มาลองชิมกันคืออาหาร North Indian กับที่เนี่ยไม่ได้ทานยากเลย
ครับ
<laughs> จริงครับ
ทานง่ายและอร่อย
อย่าไปกลัวครับ
อย่ากลัวจริงๆคนไทยเราติดแค่กลัวการทานอาหารอินเดียทีนี้เคซัง
อย่าไปกลัวครับ ใช่ ครับ
เดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่รบกวนเวลาของ
คุณจิมครับผม
คุณจิมมากจนเกินไปนะ
ครับ
ประเดี๋ยวคุณจิมมีของหวานวันนี้ที่ว่าเตรียมมาให้พิเศษเลย
ใช่ครับผม
อ่า
เดี๋ยวเรามาดู
ครับ
dessert กัน
ได้ครับผม
ครับผม
ของหวานวันนี้ว่าว่าคุณจิมเตรียมอะไรไว้โอเคครับอ่าครับท่านผู้ชมและตอนนี้นะคุณจิมก็เสิร์ฟ
ลองดูครับ
dessert ให้กับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วเค
ครับผม
ครับ
ซัง
ครับ
นี่อันนี้ขอโชว์ภูมิเลย
อ่า
รู้เลยว่าอันเนี้ยคือลาสมาลัย
ถูกต้องครับ
ครับผมนะแล้วกับอันเนี้ย
ลาสมา ไข่พะโล้
กุ พะโล
ของอย่างกูนะมึงบ้าเปล่าเนี่ย
ดับโบเลย
โทษ
กุหลาบจามุน
กุหลาบชามุนอ่
ครับผม
นะแต่ไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับคุณ
าครับผม
ถูกต้องครับถูกต้อง
ทิม
กุหลาบชามุน
ครับ
นี่ท่าน
ต้องใส่
ท่านผู้ชม
ดูน่ารักน่ารักดีนะพี่
นี่
อืม
เป็นไงเคซังบอกเฮียมาสิ
รสชาติเขาจะไม่ถึงกับจัดมากแต่ว่ากินแล้วรู้สึกชื่นใจอยู่นะ
ท่านผู้ชม
เย็นเย็นหอมหอมละมุนละมุน
อร่อย หอมมาก
ครับ
เดี๋ยวไปอันที่สองกัน
กุหลาบจามู
กุหลาบจามู อันนี้ก็จะมีส่วนผสมของตัวพิสตาชิโอกับอัลมอนด์เหมือนกันใช่ไหมครับ
อ่าอันนี้จะไม่มีพิสตาชิโอ
อืม
นะครับจะมีเอ่อเป็นผงของคล้ายๆเป็นมาซาล่าแต่ว่าเอ่อเราไม่ได้ออกรสมันเต็ม
อืม อ๋อมีส่วนผสมของเครื่องเทศ
อืม ท่านผู้
ๆใช่
นิดนึงนะครับ
ชมจริง บอกเลย บอกเลยเคซังว่าไง
อืม อืม
คิดเหมือนกันไหม
อืม หวาน
อร่อยนะ
อร่อย
อ่ะแล้วมาถึงไฮไลท์เลยอันนี้อันนี้ผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมไม่มีประสบการณ์กับเรื่องนี้ผมไม่ทราบเลยครับไม่เคยเห็น
อ่า ผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อน
อันนี้คือจริงๆก็คือลาดูนะครับ
อ่านอ่านลาดูอ๋อ
ลา และ
ลาดู
ลาดูดีกว่า
ลาดูจริงๆก็เป็นขนมขนมมงคลของอินเดียนะครับนิยมในทุกเทศกาล
ครับผมอืม ครับ
อืมไปเดี๋ยวตอนช่วงท้ายรายการเดี๋ยวเราจะให้คุณจิมบอกว่าร้านอยู่ที่ไหน
ได้
นะแต่ตอนเนี้ยขอชิมราดูตัว
เอ้ย
ลองชิมดูก่อนครับ
นี้ก่อน
มือเลยไหมเฮีย
ไม่เป็นไรนี่
อืม
นี่
หยิบได้ทั้งลูกเลยครับ
เฮ้ย
อ๋อหยิบได้ทั้งลูกเลยใช่ไหม
ครับผม
อ่านี่แค่สั่งมา
คนละครึ่งก็ได้
อ่าคนละครึ่งก่อนกันนะท่าน
อืม
อืม แต่คุณเจม ผมต้องบอกกับท่านผู้ชมจริงเลยนะ คุณอยากทานหนักคุณก็มา
อือฮึ
คุณอยากทานเล่นคุณก็มาหรือถ้าเกิดว่าคุณแบบมี
อือฮึ
feeling แบบว่าอยากมาจิบชา แล้วก็มาทานคู่กับขนมหวานพวกนี้ผมก็บอกเลยว่ามันก็เข้ากัน
ใช่ครับผม
อือฮึ
แล้วก็วันนี้ก็จริงๆเคซังเป็นไงถูกใจไหมกับร้านนี้ที่เฮียบอกอ่า
ครับถูกใจมาก ผมจะกลับมาอีกรอบแน่นอนครับผม
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ dessert ในวันนี้คุณจิม
ครับผม
คุณจิมบอกกับท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจเนี่ยอยากจะมาลิ้มลองเนี่ย
ครับผม
อ่าร้าน Royal Indian ของคุณจิมเนี่ย
ครับ
อยู่ที่ไหนครับ
ครับผมก็ถ้าลูกค้าท่านใดต้องการลองมาชิมดูเปิดใจกับอาหารอินเดียนะครับเอ่อที่ตั้งของ Royal India ที่นี่ก็คืออยู่บนถนนจักรเพชรนะครับหรือว่าพาหุรัตน์ เอ่อจุดสังเกตก็คือเยื้องกับไฟฟ้าวัดเลียบนะครับหรือถ้ามาจาก เอ็ม อาร์ ที ก็มาลง ที่สถานี เอ็ม อาร์ ที สามยอดนะครับแล้วเดินตรงมาประมาณสามร้อยห้าสิบเมตรก็ถึงร้านแล้วครับ
อืมครับ
จุดสังเกตง่ายๆครับป้ายใหญ่ที่สุดในถนนจักรเพชรครับ
อืมครับผมนะที่ท่านผู้ชมสำคัญเลยนะอันนี้เคซัง
ครับผม ครับผม ครับผม
ราคาร้านคุณจิมไม่แพง
ไม่แพงจริงๆครับผม
ไม่แพงจริงๆนะครับก็วันนี้นะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยก็ต้องขอขอบพระคุณ
ครับผม
นะครับคุณจิมด้วย
ด้วยความยินดีครับ
ครับ
นะครับที่ให้เกียรติกับรายการ Yummy Amigo ของพวกเราและที่สำคัญนะครับถ้าอยากให้พวกเรามีกำลังใจที่จะทำอย่างนี้
Yummy Amigo ครับผม ครับผม
อีกนะฮะ อี พีหน้า
ครับ
ผมก็ต้องขอท่านผู้ชมรบกวนกดติดตามกดแชร์
อ่า ครับผม
กดไลค์ให้กับพวกเราด้วย
ครับผม
นะครับ <laughs> วันนี้วันนี้อาจจะเรียกเรียมคำผิดไม่เป็นไรท่านผู้ชมอย่าทิ้งกันแล้วกันนะครับ
ครับผม
วันนี้รายการ Yummy Amigo ของเราก็ต้องขอลา
ครับผมขอลาไปก่อน
ไปก่อนนะครับไปพร้อมกับคุณจิมเลย
ครับ
ครับ
โอ
ผม
ผม
เคครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ